การเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์ยีนในแต่ละทศวรรษ ถ้าพูดถึงกางเกงที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน มีความคลาสสิก มีความเป็นแฟชั่น และทุกๆคนก็ใส่กัน นั่นก็คือกางเกงยีนนั่นเอง แต่เรารู้หรือไม่ว่าประวัติศาสตร์ยีนนั้นมีมานานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม วันนี้ทางช่อง The Story จะพามาดูตำนานยีนในแต่ละยุคสมัยกันว่า ในอดีตพวกเขาฮิตอะไรกันมาบ้าง ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ต้นฉบับบลูยีนถือกำเนิด นี่เป็นกางเกงยีนรุ่นแรกที่ถูกจดสิทธิบัตรในอเมริกา ลักษณะดูโครงๆ และมีกระเป๋าข้างเดียว มันถูกเรียกว่า Double X ซึ่งเป็นชื่อของผ้ายีนที่ใช้ทำครั้งแรก และเป็นผ้ายีนที่ดีที่สุดในอเมริกา ลีวายอธิบายว่า ผ้ายีนนี้มาจากบริษัท Amos Gang Manufacturing ในแมนเชสเตอร์ นิวแฮมป์เชียร์ เป็นผ้าที่มีชื่อเสียงมาก เราจึงตัดสินใจนำมาตั้งเป็นชื่อกางเกงยีนรุ่นแรกนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เอี๊ยมยีน ในช่วงเวลานี้ ใครบางคนได้เกิดไอเดียที่จะให้กางเกงยีนมีสายคาด ดังนั้นเอี๊ยมยีนจึงถือกำเนิดขึ้นมา ภาพนี้คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ที่แสดงให้เห็นถึงนักศึกษาชาวอเมริกันในฟาร์มแห่งหนึ่ง พวกเธอกำลังทำงานแทนผู้ชายที่ถูกเรียกไปเข้ากรมทหารในระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ยีนสำหรับคนงาน ชาวไร่ และคาวบอย ยีนในยุคนี้ค่อนข้างเอวสูงและขากว้าง เพื่อที่จะไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงาน ส่วนยีนผู้หญิงก็จะเป็นสำหรับใส่ในฟาร์มหรือในไร่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยีนสำหรับสาวๆ ปกติแล้วยีนไม่ได้ทำมาสำหรับผู้หญิง จนกระทั่งสาวๆเริ่มเข้ามาทำงานตามโรงงาน ปกติจะเป็นงานของผู้ชาย แต่ด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัย แรงงานสาวๆจึงเป็นที่ต้องการมากกว่า และพวกเธอก็เริ่มใส่ยีน ซึ่งช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยีนก็ถูกดีไซน์ให้เหมาะสำหรับผู้หญิงมากขึ้นด้วย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ยีนกลายเป็นแฟชั่น มันเป็นช่วงทศวรรษแห่งความรุ่งเรืองสำหรับกางเกงยีน ที่เปลี่ยนจากกางเกงทำงานกลายเป็นแฟชั่นสำหรับหนุ่มสาว รูปลักษณ์ของยีนถูกออกแบบมาให้พอดีตัวมากขึ้น มีซิปและมีการพับที่ปลายขากางเกง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สีใหม่ทรงใหม่ ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กางเกงยีนได้กลายมาเป็นแฟชั่นอย่างเต็มตัว จากกางเกงแบบเดียวทรงเดียวใช้ใส่ทำงาน กลายมาเป็นหลากสีหลายทรง มีหลายแบบให้เลือกสรร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ขากระดิ่งครองเมือง รูปทรงยีนในช่วงเวลานี้เปลี่ยนไป ทุกคนนิยมการใส่ขากระดิ่งที่มีช่วงปลายขาที่บานออก ผู้คนมักใส่คู่กับแจ็คเก็ตยีนและรองเท้าส้นหนา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ฟอกสีขาดขาด ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จะกลับมาสู่สภาวะปกติ แต่ยีนแนวฟอกสียีนขาดขาดจะเริ่มมาแรงในช่วงนี้ รวมไปถึงแนวกรันคือแนวพังบวกแคชชวลที่มาแรงต่อไปในยุค เก้าสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยีนคุณแม่ โชคร้ายสำหรับวัยรุ่นปี เก้าสิบ ที่สไตล์ยีนจะดูเชยไปนิด ทรงจะเป็นแบบเอวสูง ช่วงบนจะพองๆ ขาไม่แคบ ใส่แล้วดูโครงๆ แต่ในช่วงปลายทศวรรษ กางเกงขากระดิ่งได้กลับมาฮิตอีกครั้ง ปี สองพัน ยีนเอวต่ำ ถึงแม้ในช่วงต้นทศวรรษ กระแสยีนขากระดิ่งในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จะมาแรง แต่โดยรวมแล้วในยุคนี้ ผู้คนนิยมใส่ยีนเอวต่ำหลุดตูดกัน รวมไปถึงกางเกงยีนที่มีการประดับประดาของวิบวับที่กระเป๋าหลังอีกด้วย ปี สองพันสิบ ยุคของสกินนี่ ถ้าพูดถึงยีนแฟชั่นในยุคปัจจุบันนี้ คงหนีไม่พ้นแนวสกินนี่ หรือบ้านเราเรียกว่าขาเดฟนั่นเอง โดยมีการทำสีสันที่หลากหลายมากขึ้น และมีลวดลายมากขึ้นอีกด้วย